สวัสดีครับ โอ้โห อยู่กับนักมวยดังครับตอนนี้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ
ครับ
หลังจากเมื่อคืนเอาชนะน็อกแพรวพราวโมเดลเจ็ดแปดเก้ามา
อ่า
เล่าเหตุการณ์ช่วงชกกับแพรวพราวให้ฟังหน่อย
เป็นไงบ้างน้องโดนก่อนด้วย
เป็นไง เออ เป็นไงบ้าง
เจ็บไหม
มึนครับเมา
เมาเหรอ
คือโดนโดนอะไรของแพรวพราวบ้าง
โดนศอกครับ
คืออาวุธหนักไหมแพรวพราวอาวุธหนักไหม
ก็หนักเยอะ
คือดูอาการของเราก็ทำท่าจะแย่เหมือนกัน
อ่า
แย่
ตอนนั้นรู้สึกยังไง ตอนนั้น
รู้สึกเมาเมามึนๆครับ
เหรอ
อ๋อมึนๆคือจะไม่รู้สึกตัวแล้ว
เออ
คือโดนโดนแล้วมันชาไหมชาแล้วเหรอ
ก็มึนไปแต่รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างครับ
เหรอแล้วทำไมตัดสินใจบวกศอกอ่ะ
เออ เออเออ
ต้องมันต้องบวกครับเพราะเราหยุดไปแล้ว
อ๋อลูกแบบนี้นี่เราซ้อมมาป่ะ
ซ้อม
ซ้อมมา
อืม
ก็คือมันเป็นเอาไว้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ
ใช่ไหมอ่ะถ้ามีโอกาสเนี่ย
ก็
สมมติแพรวพราวเขาหายเจ็บแล้ว
ครับ
มันมีโอกาสได้เจอกันอีกรอบเอาไหม
เอา
เขาขอล้างตา
เออ
เราก็โอเค แล้วแต่ผู้ใหญ่จะจัดเลยใช่ไหมแต่เราโอเคอยู่แล้ว
ครับ
เออตอนนี้เนี่ยหลายคนถามว่ามีโอกาสไหม
อืม
จะไปชิงแชมป์ร้อยสิบสองปอนด์เส้นใดสักเส้นหนึ่ง หรือว่าช่องเจ็ดสีก็ได้ อยากอยากชิงไหม
อยากชิงครับ
อยากชิง
คือเล็งเล็งไว้กับใครตอนนี้ร้อยสิบสองช่องเจ็ด
หน้ากับนมเปรี้ยวมั้งครับ
นมเปรี้ยวใช่ไหมเราเราเราเคยเจอกันไหม
เออ
ผมเคยแพ้มาสองครั้ง
สองครั้งเลยเหรอ
อ๋อแพ้นมเปรี้ยวสองครั้งเลย เจอเจอ
แพ้สองครั้ง
เออ
สองรอบแพ้สองรอบ
ใช่ครับ
เออ
เออ
แต่ต่อยต่อยที่ลุมพินีสองครั้งเลยครับ
ไปเหมือนกัน ครับ
เออ เอาไปแพ้นมเปรี้ยวยังไงอ่ะ
เออ
แพ้ชิงแชมป์ครั้งหนึ่งครับ
อ๋อชิงแชมป์ลุมพินี
ครับ
อ๋อเคยชิงแล้วก็ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
เออแต่ว่าตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นเยอะ
อ่า
ครับ
ครับ
โดนเย็บไปกี่เข็มมาน้อง
สิบสองเข็มครับ
สิบสองเกม
สองเข็ม
อืม พูดถึงอัดฉีดเมื่อวานหน่อย นอกจากรางวัลชนะน็อกเนี่ยได้หนึ่งแสนใช่ไหมแล้วมีเพิ่มเติมอีกไหม
ครับ มีอาจีบทองหนึ่งบาทครับ
อ่า แล้วมีอีกปะ
แล้วก็จากสจอีกสองหมื่นบาท แล้วก็จากบนล็อกอีกหมื่นหนึ่งครับ
โอ้ก็
เออ
ก็ร่วมสองแสนได้อยู่นะ
แล้วพี่โบ๊ทให้อีกแสนหนึ่งเหรอ
ครับ
รางวัลชนะน็อกอ่ะแสนหนึ่ง
ใช่ไหมโอ้โหก็รับเละเลย
อืม ใช่ไหม เออ ช่วงหลังเราฟอร์มดีมาก มันมันมีมีวิธีอะไรที่ทำให้เราฟอร์มดีมันเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เขา
มัน
ตั้งใจมากขึ้นหรือยังไง
ครับตั้งใจ
อืมคือสจเขาอัดฉีด
ครับอาชีพดีทุกไปครับ
เยอะทุกไฟต์ก็เลยทำให้เราตั้งใจได้ใจ
เออแล้วก็กะ การบำรุงดูแลเป็นไงสจเล็ก
ดีครับ
โอ้ลูกพี่ดูแลหมด
กิน ครับกินแบนแทนน้ำเลยก็ได้ครับ
อืม โอ้โหยินแบรนด์แทน้น้ำก็ได้
เออโอ ก็ไม่ไม่มีหมดแรงแน่นอนอะ
เออเนื้อนมไข่เต็มที่ซ้อมดีซ้อมเยี่ยม
ครับอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างครับทิมทอง
ใช่ไหม
ก็อยากจะฝากติดตามให้ติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆครับ
ครับ
สู้กันที
นะฮะแล้วก็เผื่อแพรวพราวพี่แพรวพราวก็ดูอยู่ตอนนี้เขารักษาอาการบาดเจ็บอยู่ บอกอะไร
เออ
ขอขอให้พี่แพรเปาหายเร็วๆนะครับ
พี่เขาบ้าง
เออ เรารู้ไหมว่าเขากรามหักเลยอ่ะ
สู้ๆครับ รู้เป็นข่าว
นะ โอ้ยไหนแต่ศอกไหน เรายกให้ดูหน่อย
นี่
ศอกนี้นะ
ศอกขวาครับ
ศอกขวาครับทีเด็ดเลย
ตรงนี้ศอกเงินแสน
ศอกเงินแสน
นะครับอ่ะให้กำลังใจนะครับทับทิมทองครับขอให้ได้แชมป์ไวๆครับน้อง
เอาโอเคขอบคุณมากครับ